น่าจะเวลาเอาก็แกะตรงนี้ดึงเลยจ้ะ ดึงอย่างนี้ เอ๊ะ นี่นะจ๊ะนะ หลังน้อยหลังหลายจ้ะ สวัสดีค่ะแม่น้องจูนจาก Fortune โคกนาฟาร์มค่ะ บริเอสคลิปมานานแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้กะสิพามายามกุ้งจะใส่กุ้งเอาไว้เมื่อวาน อุณหภูมิสิบสององศาค่ะหนาวมาก หนาวมากๆพาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆค่ะ ที่จริงหมอกลงหนากว่านี้จ้ะ หมอกลงแบบ อันนี้แต่มันสายแล้วจ้ะ แดดก็เริ่มออกแล้วเนาะอันนี้ถือว่าสายแล้ว หนาวแบบควันออกปากเลยเด้อจ้ะแถวนี้ หนาวพี่น้อง พามายามกุ้งจ้ะ แม่น้องจูนให้เบิ่งบรรยากาศ นี่บรรยากาศหนองที่แม่น้องจูนใส่กุ้งนะจ๊ะ หนาวค่ะตอนเช้าหนาวมากๆ แต่แม่น้องจูนก็อยากใส่ไหม อัน นี่ค่ะพาเบิ่ง หมอกยังลงอยู่เลยจ้ะอันนี้แดดออกแล้วแต่ยังมีหมอกอยู่เลยเนาะ นี่จ้ะ มือจังจะขยายก็บ่ได้อ่ะได้แล้ว นี่จ้ะอันนี้บ่แม่นของแม่น้องจูนเลยจ้ะที่เพิ่นใส่ไว้นี่ อันนี้ก็เป็นหนองน้ำบ่ใหญ่เนาะ ที่มาใส่กันน่ะที่จริงบ้านน้องจูนมีแม่น้ำไหลจ้ะ แต่ว่าเลือกใส่หนองน้อยๆซะก่อนเนาะ มันก็พอได้กุ้งอยู่อันนี้เพิ่นใส่มา หลายมื้อแล้ว อันนี้ก็ใส่มาหมายนี้ก็ สามมื้อแล้วจ้ะแต่บ่ได้เอ็ดคลิปมันหนาวเนาะจ้ะเนาะ บ่สะดวกเอ็ดคลิปสำใดฟ้าวมาฟ้าวกลับฟ้าวแล้วฟ้าวยามจ้ะมื้อนี้แม่น้องจูนก็มาพาเบิ่งว่าสิหมานบ่ อันนี้นี่ของแม่น้องจูนคือตัวนี้ นี่จ้ะ ตัวนี้เนาะที่เห็นเป็น เออโฟมขาวๆลอยนี่ ที่เห็นเป็นโฟมขาวๆลอยนี่จ้ะของแม่น้องจูนตัวนี้ เดี๋ยวสิพาเบิ่งจ้ะว่าสิหมานบ่อันนี้ก็คืออุปกรณ์ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ใส่เนาะจ้ะเอ็ดทุนลอย อืม มาเบิ่งการหลังแรก อืม อืมมีอยู่จ้ะ มีอยู่จ้ะกุ้ง มีนะจ้ะนะเดี๋ยวมา อืม นี่นะจ๊ะ นี่คือกุ้ง หลังแรกหลังแรก นี่นะจ๊ะคือกุ้งหลังแรก นี่คือกุ้งหลังแรกที่ยามนะจ๊ะนะ มาเบิ่งหลังที่สองกันจ้าว่าที่หมานบ่ หลังที่สองบ่ค่อย หลังที่สองบ่ซ้ำใดจ้ะได้น้อยเดียว เออ บ่ซ้ำใด มีอยู่ค่ะแต่บ่ซ้ำใด เอออิหยังวะ บ่ถือเลยมื้อนี้ นี่นะจ๊ะเวลาเอาก็แกะตรงนี้ดึงเลยจ้ะ ดึงอย่างนี้ เอ๊ะ นี่นะจ๊ะนะ หลังน้อยหลังหลายจ้ะ เวลาใส่ก็ขอดเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เอ็ดเงื่อนทกจ้ะมันจะได้ เอาง่ายๆ ใส่หกหลายจนเจ้าของก็สิจำบอนใส่บ่ได้ เออ เอออีปู ใส่หกหกก็มีแต่ปูจ้ะ โอ้โอ้ติดเฮ้ ส่วนมากจะปู ติด บ่ใส่ดอกเด้อแบบนี้หกหลายก็ได้ กุ้งก็บ่เท่าใด โอ้ยโอ้ยก็ ขาดก็มีจะอีปูกัดเนาะขาดเลย นี่ก็คือผลงานที่ได้มื้อนี้นะจ๊ะ มีทั้งกุ้งทั้งหอยทั้งปู ได้ประมาณ สองโล สองสามโลนี่ละจ้ะยี่สิบหลังนะจ๊ะเนาะ ตัวกุ้งตัวใหญ่ๆ ไข่น้ำด้วยนี่ อืม